สวัสดีค่ะพี่น้อง เรื่องนี้บ่แม่นว่าบ่เห็นใจผู้เสียหายเด้พี่น้อง แต่ข้อยเบิ่งแล้วมันแม่นอีหลีบ่ ที่ว่าย้อมผมแล้วผมร่วงเกือบหมดหัวเนาะ กลางเดินนี่คือเป็นไปหมดเลย แต่สำหรับข้อย ข้อยก็ว่าเทใจไปทางคล้ายๆคอมเมนต์เด้พี่น้อง ที่บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไปกัดสีผมมากเกินไป สมัยแต่ก่อนเนาะ ข้อยสิเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้อง ในวัย 20 ปี เฮาเรียนจบมา เฮาก็อยากมีผมทองคือฝรั่งเนาะ มันเป็นความ เขาเรียกว่าความฝัน ในสมัยแต่ก่อนเลย อยากย้อมผม บัดนี้บ่เคยได้ย้อม บัดนี้พอมาตอนได้เรียนจบ รู้สึกว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่แล้ว เลยตัดสินใจย้อมผม ย้อมสีทองนั่น จนว่าเกือบ 10 กล่อง กะบ่ทองให้พี่น้อง ดำคือลืออยู่คือเก่าอยู่ จนไปเข้าร้านเสริมสวย เขาว่าต้องกัดสีผมก่อน เชื่อบ่ ผมข้อยกัดสองเทื่อก่อนสิลงสีทอง บัดนี้หลังจากนั้นผมก็กลายเป็นไม้กวาดเลยพี่น้อง แต่ไม่ร่วงนะ แต่ผมแห้งกร้าน ตอนนั้นกัดก็ตั้งสองรอบ ย้อมเป็น 10 รอบ เพื่อสิได้ให้ได้สเปคแบบที่เฮาต้องการ แต่ผมก็ยังบ่ได้ขาดหลุดลุ่ย เหมือนพี่ผู้หญิงคนนี้ ข้อยคิดว่าการที่หมอวินิจฉัยในทำนองบอกว่าเกิดจากสารเคมี ข้อยว่ามันก็อาจจะเกิดจากการใช้สีย้อมนั่นแหละ แต่ว่าเป็นการฟอกหรือเปล่า ฟอกแบบดนๆ ฟอกแบบหลายๆ เทื่อหรือเปล่า มันเลยเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะว่าดูจากสีผม ดูจากลายผม ดูจากการหลุดลุ่ย ดูจากลักษณะของมันแล้ว มันดูไม่เหมือนคนที่ว่าย้อมผมแล้วผมเป็นแบบนั้นน่ะ เฮาก็ย้อมมาหมดปีหมดชาติเนาะพี่น้อง เปลี่ยนสี สีแดง สีนั่น สีนี่ มันก็บ่เคยเป็นขนาดนี้อะ อย่างมากถ้าเสียมันก็แค่แห้งกร้านซื่อๆ มันก็อาจจะมีบ้างแหละผมขาดผมร่วง แต่มันก็บ่เคยพ้อขนาดนี้ แล้วก็บ่ผิดหรอกนะที่ทำไมบริษัทเขาจะปฏิเสธความรับผิดชอบ เพราะเขาดูทรงแล้วจั่งใดมันก็บ่แม่นที่ผลิตภัณฑ์เขาโดยตรง สำหรับข้อยนะ คิดว่าเป็นเพราะสีย้อมก็จริง แต่ว่าเป็นในลักษณะของการไปฟอกสี หลายคนคอมเมนต์ก็ไปในทิศทางเดียวกันว่า ต้องฟอกสีมาแท้ๆ เลย หั้นสิว่าบ่ได้ย้อมสีผมมาโดนแล้ว เป็นปีแล้ว สุขภาพผมดีขึ้นแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะไปย้อมผม แล้วก็ย้อมเอาเอง แล้วก็ไว้เพียง 15 นาที ก่อนสิรู้สึกมีอาการแสบจนทนบ่ไหว ถึงได้ไปล้างผม ข้อยคิดว่าลางคนถ้ารู้สึกแสบหัวหรือระคายเคืองควรจะล้างตั้งแต่ 5 นาทีแรกละมั้งพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดต้องมาอด ต้องมานั่งทนเป็น 15 นาทีจนว่าเวลาไปล้างออกผมมันร่วงออกมาเลยจั่งซั้น แต่ว่ามันไม่ได้ถึงหนังศีรษะนะ คือผมมันเหมือนกับว่ามันหลุดที่ปลายโคนอะ มันหลุดที่โคนผมอะ เหมือนกับว่ามันโดนสารเคมีหรือมันโดนกัดค่อนข้างแรง ผมมันก็เลยแหว่ง แล้วเวลาพี่เขาอะ ความที่เฮาเป็นคนสังเกตเนาะ เวลาแกหวีแกพยายามแบบทำแรงๆ ทำแรงๆ อะ คืออะไร คนเฮาหันว่าฮักผม หันว่าจิตตกจริงๆ กับการที่บ่มีผม การที่สูญเสียผม เวลาหวีผม เวลาหยัง คิดว่าน่าสิค่อยๆ สาง หาครีม หานั่นหานี่ มาทา มาบำรุงผม แต่นี่ไม่ใช่อ่ะ พี่แกดึง ชึบชึบชึบ แล้วก็หวีแฮงๆ ไอ้ตอนถ่ายคลิป คลิปแรกเลยนะ ที่ว่าแกล้างผมเสร็จแล้ว แล้วผมแกมันร่วงอ่ะ แล้วแกหวีแรงๆ แรงๆ อ่ะ คือแบบว่าเราคิดว่า มันใช่เหรอ อย่างเฮาสมัยแต่ก่อนเลยเนาะพี่น้อง ที่กัดสีผม แล้วผมเสีย สิ่งที่เฮาเฮ็ดคือ หาพวกไอ้ครีมนวด พวกอิหยังมาค่อยๆ หวี ค่อยๆ สระแล้วก็ล้างออก แล้วก็มาถูๆๆๆ จนผมมันเกิดมันๆ น่ะพี่น้อง แล้วก็ไปซื้อไอ้พวกครีมบำรุงผมอะ ไอ้ที่ว่าเอาไว้สางผมอะ ก็ค่อยสาง เอามือสางเด้พี่น้อง บ่ได้เอาหวี หวีกวดๆ คือพี่เพิ่น ไม่ได้ทำ ขนาดว่าผมเฮามันบ่ได้ถึงขนาดว่าหลุดร่วงออกมาจั่งซั้น แต่ว่ามันแค่เวลาหวีมันติด มันติด หวีน่ะมันติด เพราะผมว่าผมมันแห้งเนาะ ก็คือเอามือนี่สาง สาง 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 เฮาสิบ่มีอาการในลักษณะแบบเนี้ย แต่มันก็เว้าได้ยากเนาะพี่น้อง หลายคนอาจจะมุ่งประเด็นไปที่เหมือนคือข้อยว่านั่นแหละ เป็นการกัดสีผม สภาพผมอ่อนแอ หรือว่าการลงสีที่โคนผมมากเกินไป หรือการย้อมแบบบ่อยๆ หรือเปล่า เรื่องนี้ก็บ่ฮู้เนาะว่าเขาย้อมไปแล้วกี่ครั้ง แต่ว่าเหมือนกับว่าลาวเองก็บอกบ่หมดหรือว่าจั่งใด แต่ลาวเว้าแต่ว่าลาวเป็นผู้ เสียหาย แต่ถามว่าเห็นใจไหมที่สูญเสียผมไปขนาดนั้น ก็ต้องบอกว่าเห็นใจนะ เพราะว่าคนเฮามันคงบ่มีผู้ใดดอกว่าบ่อยากงาม การที่ตัดสินใจไปย้อมผมไปเฮ็ดสวย ก็คืออยากสวยเนาะพี่น้อง แต่เมื่อผลลัพธ์มันออกมาในลักษณะแบบนี้อะ การดูแลการอิหยังของแกก็น่าจะมีเยอะมีดีกว่านี้ หรือว่าอาจจะใช้พวกน้ำมัน หรือว่าตัดทรงผมเก๋ๆ แบบอันนี้ขึ้นไปกว่านี้หรือเปล่า ข้อยก็บ่ฮู้ หรือว่าแกรอการชดใช้ค่าเสียหาย แกรอการเจรจาจากทางบริษัท หรือว่าความรับผิดชอบจากบริษัทน้ำยาย้อมผมอยู่หรือเปล่า ก็เลยคล้ายๆ ว่าเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันเสียหายจริงๆ ว่าแกคิดมากจริงๆ ว่าผมมันเสียหม่องนั้นหม่องนี้จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าแก เพิ่น บอกง่ายๆ เอิ้นแกมันก็ดูอันนี้ไป เพิ่นโกนหรือบ่ก็ตัดให้ผมมันสั้นๆ ผมมันนี่มันอาจจะดูดีกว่านี้ก็ได้ หรือว่าจั่งใด ข้อยก็บ่มั่นใจคือกันเนาะพี่น้อง ในความคิดของแต่ละคนมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟ แต่ว่าในมุมมองของเฮา เฮาก็รู้สึกว่ามันบ่น่าสิเป็นแค่ยาย้อมผมออร์แกนิกเพียงอย่างเดียว โอ้ย ข้อยเว้าอีหลีเด้อ แฮ่งออร์แกนิกน่ะ มันแทบบ่กินสีเลยเด้อพี่น้อง บ่ติดสีเลย เว้าอีหลี ออร์แกนิก ข้อยก็เอามาย้อมมันก็บ่กินเลย ขนาดว่าผมข้อยอะ ไอ้ตรงนี้อะ แต่ก่อนอะ ถ้าทุกคนติดตามเนาะ แต่ก่อนอะ มันจะเป็นผมสีนั่น ผมที่โดนกัดอะ มันก็ยังไม่ติดจนเข้าร้านย้อม ให้เขาย้อมให้ เขาอันนี้ให้ นี่ จนได้ขนาดนี้ แต่ว่าลางเทื่อเห็นบ่นี่ นี่ มันก็ยังออกแดงๆ ไปแดงๆ แน่ นี่คือย้อมเด้ ไม่ได้กัดสีผม ไม่ได้แสบ บ่ได้อิหยังนำ ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัย หรือว่าเป็นกรณีตัวอย่าง หรือว่าจั่งใดก็ติดตามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ผลจะออกมายังไง ยังไงเพิ่นก็ไปฟ้องร้องสื่อออกสายไหมต้องรอดละเนาะ ก็ต้องรอติดตามผลอีกต่อไปว่าสิเป็นยังไง